สบายดีพี่น้อง สิแก่เฟืองให้งัวพี่น้อง ดูออกบ่ได้ รถคา ขนาดขนดินมาถมแล้วได้ค่ะ เบิ่งน้องไงเด้อหำ ลำบากขนาดพี่น้องเอ้ย คันยามฝน เอาเฟืองเอาหญ้าออกไปไว้ให้งัว บ่ได้เอางัวมาพี่น้องเอ้ย เปื้อนหลาย นี่ไปคาอยู่ไสอีกแล้ว โอ้ย แฮงกะเจ็บแอวอยู่พุ้นน่ะกะเด้ ชิดๆๆๆ เขาเดิ่นโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย ไปทางนั้นบ่รอด ไปทางนั้นได้อยู่คือเก่า ตกหลายกะไปมาลำบากเลยเนาะ หากะเอื้อนจักมื้อ เอื้อน 3-4 มื้อเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตกนี่ 3-4 มื้อนี่แหละ อ้าว แมงอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังอันนี้ แมงขี้ดื้อนี่
ขี้ดื้อ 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 ขี้ดื้อ
โอ้ย ตาตามขอบเตียง ร้อย ขอบขี้ดื้อและตาจนจุก โอ้ย เต็งเอาขี้เกียจในใส่ละเปื้อนส่งแล้วเด้ค่ะ ใส่ส่งงามก็บ่เป็นงามนะ ชุดนี้แม่ย่าเพิ่นซื้อมาให้ แต่ดนเลยแหละพี่น้อง อ่ะ ก็สิได้ใส่ให้ มันเย็นมันหนาวเลยใส่ให้เพิ่น หน้าหัวน่ะจนแตกเบิด ข้างเดียวกันเลย เสียได้จ้ะ มันวาดขอบเตียงพี่น้อง เตียงในบ่อนนอนน่ะ มันเป็นเตียงไม้ ถ้าแม่นย้อนเวลาได้ เฮาสิเอาเตียงเป็นโซฟานั่นพี่น้อง เตียงที่มันเป็นนุ่มๆนะพี่น้อง ที่เด็กน้อยมันหัวมันวาดมันก็บ่เจ็บนะ อันน่ะเจ็บอยู่เรื่อยๆ จักหน่อยหัวโขกเหลี่ยมเตียง จักหน่อยหัวโขกแป้นเตียง
เจ็บตูด เจ็ดตูด เจ็ดตูด
โรงงานผลิตน้ำ
เจ็ดตูดนั่นน่ะ เอามันกันน่ะ เอามันกันน่ะ เบิ้ง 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 เอามันกันน่ะ
นั่น ตาน่ะก็ถืกกันเหลี่ยมเตียงน่ะ ที่ตาบ่แตก เฮาก็ซ้อมอยู่พี่น้องเอ้ย มันหักระวังยากเนาะ มันโหงยหน่อยหนึ่งก็ปกโลด โอ้ย ว่าเอาเตียงผิดแล้ว คันย้อนเวลาได้สิเอาแบบนั้น เจ้าพ่อใหญ่พามว่า สูก็ซื้อเตียงใหม่เพิ่นว่า โอ้ย ราคามันนั่น ตัวเตียงนุ่มๆ นั่นเด้พี่น้อง มันคล้ายกับโซฟาน่ะ ราคามัน 4 ล้านกว่า คันไล่เป็นเงินก็ตกอยู่ประมาณ 6-7 พันพู้นแหละพี่น้อง 7,000 ปลายพู้นแหละ อย่าดอก น้อยมันก็วิดดอก น้อยก็วิดนะลูกนะ พอวิดก็ซ้ำเน่าหลายเติบ <laughs> เด็กน้อยมันก็มีเจ็บกันอยู่คนแหละเนาะพี่น้อง เจ็บหน่อยก็เจ็บหลาย กำลังดื้อ นั่นๆๆ หัววาดดูซะ เห็นหยังก็อยากกิน เย้ย เจ้าคือบ่มอนเสียงโทรศัพท์จะลงให้ไปซุยแน่ นี่หน้าผากนะ หน้าผากมันก็หัวแตกนะ ถืกเหลี่ยมเตียงอีก ถ้าแม่นย้อนเวลานะ เฮาบ่เอาซ้ำเตียงใหม่นะพี่น้องเอ้ย เฮาสิเอาเตียงแบบโซฟานุ่มๆ นิ่มๆ แมว แมว จือดีดืดจืดจือดีดืดจืดจืดจือดีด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 ืด เบบี้ชักจับได้ดับ ดับเบบี้ชัก จัดจาดีดัด <laughs> ล่มซา ผู้โรงงานผลิตน้ำพี่น้องเอ้ย โรงงานผลิตน้ำ น้ำดื่มกายายเงิง อันนี้นะหัวนะพี่น้อง อันนี้นะ กับตานะ แตกย้อนเหลี่ยมเตียงตัวนะพี่น้อง บ่แม่นหยังได้หา บ่แม่นยุงกัดยุงคาบเด้อค่ะ <laughs> ບ່ອນອື່ນນີ້ບໍ່ນັບ. ຂຶ້ນມາເຮັດຫຍັງອີກລະບໍ ໂອ້ຍ ເຫັນຂີ້ຫຍັງກະຢາກຂີ້ນຳ. ຫຳ ຫຳ ມອດໂທລະສັບນ້ອງແນ່ ມອດໄວ້ໂລດ ມັນບໍ່ເບິ່ງດອກ. ຄວາມດື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດື້ຫຼາຍ ເອົາໜາມມານັ່ງ. ນີ້ກະນ້ອງລູກ ໃຈນ້ອງຊິຕົກ.
ຕົກໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ.
ໂອ້ຍ ກົ້ນນັ້ນນະ ຖູໜ້າຖູຕາຢູ່ ໂພດໂພລະໄດ້ນີ້ ອີນ້ອຍນີ້. ໂອ້ຍ ລະວັງມາ ເຫຼັກຂູດນ້ອງນີ້ ເຫຼັກນີ້. ຄວາມຂີ້ດື້ ບໍ່ມີບ່ອນຢືນ. ເອີ ຫ້າງເຫຼັກອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາດາວນຳຫວຽດພ້ອມກັນກັບປະຕູເຫຼັກ <coughs> ປະຕູເຫຼັກທີ່ໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ເມືອບ້ານນະ. ຫ້າງໂຕນີ້ນະ ຊິດາວມາໃສ່ຖ້ວຍບ່ວງ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊ້ຳ ກາຍມາເປັນວາງຂອງ 1,100 ບໍ່ນີ້ ດາວເອົາ ຄັນຊື້ນະຖືກກວ່ານີ້. ຫວຽດເພິ່ນຊິໃຫ້ດາວດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ດາວໄດ້ເບິດ ຈັ່ງວ່າ <coughs> ອັນເວົ້າກັນກັບອັນພໍ່ໃຫຍ່ພາມ ແມ່ໃຫຍ່ເງິງ ຊິດາວຕາໜ່າງຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ດາວຕາໜ່າງແລ້ວກະຈ່າຍເປັນເດືອນ. ໂຮງງານຜະລິດນ້ຳເດ້ ດາວຕາໜ່າງມາອ້ອມເຮືອນເດ້ ຕາໜ່າງຫັ້ນນະ ຕາໜ່າງເຫຼັກນະ ຊິອ້ອມເອົາແຕ່ໃນເຮືອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກີ້ຄວາມຕັ້ງໃຈວ່າຢາກອ້ອມເບິດຮົ້ວໜອງ ບໍ່ອ້ອມດອກ ເພາະວ່າໄກ່ມັນຊິອອກໄປໃສບໍ່ໄດ້ ມັນຊິມາຫາຂີ້ວົນວຽນຢູ່ແຖວນີ້. ອ້ອມເອົາແຕ່ຮົ້ວເຮືອນເຮົານີ້ແຫຼະນີ້ ອ້ອມເອົາສ່ຳເກົ່າເຮົານີ້ພີ່ນ້ອງ.
หากยังบ่ฮู้ราคาว่าราคาซื้อสดกับดาวน์มันเท่าใด เห็นเวียดผู้เฮาอันดาวน์อันนี้นำ ผู้เฮาดาวน์อันตั่งในตะล่างหั้นเด้พี่น้อง ผู้เฮาดาวน์อีหยังเกาะ แนวนอนน่ะ มันแก่มามื้อนั้นจนสวดลำรถ เอามาหาให้คนดาวน์หั้นแหละ โฮงงานน้ำดื่มยายเงิง ผลิตจากน้ำธรรมชาติสดๆ น้ำฝน ดื้อแล้วเด้อลูก เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย